สัก6 โมงเย็นไหม6 โมงเย็นไหม สัก6 โมงเย็น6 โมงเลย6 โมงเย็นนะเดี๋ยวพี่เกี่ยวก่อนว่า ประมูลเสื้อแข่งประมูลเสื้อแข่งแป๊บหนึ่งนะประมูลเสื้อแข่ง พร้อมลายเซ็น6 เซียน ทำบุญ สร้าง โบสถ์ ทำบุญสร้างโบสถ์ โบสถ์เขียนไงโบสถ์อ๋อ สร้างโบสถ์ วัด วัด บ้าน วัดบ้าน อะไรวะ แป๊บนึงคล้อง น้อย เริ่มต้น เนี่ยเป็นวรรคอยู่เนี่ย เริ่มต้น555แล้วกัน555เริ่มต้น555 บาทนะแต่ว่าไม่ต้องมาพิมพ์ในนี้นะแต่ว่าจะพิมพ์แค่บอกเฉยๆจะพิมพ์บอกเฉยๆว่าเดี๋ยวไปเริ่มประมูลในใต้ภาพนะเดี๋ยวพี่จะลงรูปเสื้อเนาะ ตัวนี้ เพราะว่าเงินที่ได้จากการที่เราประมูลเนี่ยพี่จะเอาไปสร้างโบสถ์ ในปีหน้าที่วัดบ้านเกิดพี่เองแหละ เพราะตอนนี้ตอนที่พี่เปิดขายหมวกอ่ะก็มีคนแบบใจดีมากใจบุญมากก็แบบให้เงินต่างหากมาร่วมกันสร้างโบสถ์ด้วยโอ้ขอบคุณมากจริงๆนี่นะเสื้อตัวนี้สีเขียวคือเสื้อตัวเนี้ยข้างหลังไม่มี The thefab6 เห็นปะ เพราะว่าตัวนี้เป็นเสื้อที่พี่ใส่แข่งเลยตัวเนี้ยบอกว่าแล้วมีลายเซ็น6เซียนอยู่ในนี้ เหลือตัวเดียวด้วยตัวเดียวเลย เริ่มต้น555นะแต่ว่าไปเม้นในโพสต์นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะมาประกาศว่าใครได้เสื้อตัวนี้ไปนะ โอ้เนี่ยอยากให้ไว้เป็นที่ระลึกเสื้อตัวนี้พี่ใส่แข่งด้วย พร้อมลายเซ็นทั้งหมด6คนเลย พี่มาบอกข่าวแค่ พี่มาบอกข่าวก็แค่ประมาณนี้แหละแต่ว่า ก็ นั่นแหละ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะทุกคน เออ ได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินเสียงไหม โพสต์ตอนไหน โพสต์วันนี้แหละ คืนนี้แหละ แล้วก็พรุ่งนี้ประมาณสัก6 โมงเย็นแล้วกันเนาะ เออ ประมาณ6 โมงเย็นแล้วกันเนาะว่าแบบ เผื่อคนเขาอยาก6 โมงเย็น เอาเที่ยงหรือ6 โมงเย็นดี เพราะว่าเดี๋ยวจะพี่จะโพสต์รูปคืนนี้แหละ แล้วก็ให้ทุกคนมาร่วมประมูล เดี๋ยวพี่จะให้คนช่วยดูว่าใครประมูลได้ ก็ได้รับเสื้อตัวนี้ไหมเพราะพี่เอาไปใส่แข่ง จริง แล้วพี่ก็ขอลายเซ็นหกเซียนมาวันนั้น เออ เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะ จริง ๆ มันไม่ใช่เสื้อที่เขาเพิ่งสั่งทำใหม่ที่มีข้างหลังที่มันเขียนว่า thefab6 นะ อันนี้คือเสื้อที่พี่ใส่แข่งเลยจริง ๆ เที่ยงเนาะ6 โมงเย็นเนาะเที่ยงเนาะ6 โมงเย็นเนาะเอากี่โมงดีคะ พรุ่งนี้จะเอาตอนเที่ยงหรือจะเอา6 โมงเย็น เออ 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 ใช่ เดี๋ยวจะเปิดโหวตใน IG ค่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้โพสต์อะในไม่ไม่ไม่พี่ไม่เปิดโพสต์หรอกแต่ว่า พรุ่งนี้สัก6 โมงเย็นแล้วกันเนาะ เออ ให้เวลาคนประมูลถึง6 โมงเย็นเนาะอุ้ยแต่ว่าถือว่า เยอะเหมือนกันนะ นานเหมือนกันนะ เที่ยงดีกว่า เที่ยงเที่ยงว่างเหรอ ไม่ใช่ พี่ไม่ได้ว่าเที่ยงว่างคือว่าเที่ยงอ่ะคือปิดการประมูล พี่จะโพสต์รูปตั้งแต่เสื้อตั้งแต่วันเนี้ยเดี๋ยวพี่จะลงรูป เสื้อเนี้ย ไว้ตั้งแต่คืนนี้แล้วก็เปิดให้คนอะโหวต ประมูลมาเลยว่า ใครอยากได้เสื้อตัวเนี้ย เออ เริ่มต้นที่500ดีกว่า เลข5สวยดี555นี่ พร้อมลายเซ็นหมดเลยทุกคนนี่เป็นเสื้อแข่ง เสื้อแข่งเลยจริง ๆ ถ้าใคร เออ ปลดโหวตถึงเที่ยงแล้วกันเนาะเพราะสีเขียวเนี่ยเหลือสีเดียวของพี่ที่มีลายเซ็น เพราะฉะนั้นใครได้ไปถือว่า สุดยอด สุดยอดมาก นี่ให้ดูเป็นเสื้อแข่งนะ ไม่ใช่เสื้อที่เราไปเปิดจองในเว็บที่เราได้มา6 โมงเหรอ หรือถ้าใครอยากจะทำบุญร่วมด้วยก็แจ้งมานะคะ ว่าแบบเออทำบุญแยกต่างหากอย่างเงี้ยได้ แต่ว่าจะให้คนประมูล นี่เลยนะ สีเขียวของจริงสวยมาก อาจจะดำไปนิดหนึ่งสีหมองไปนิดหนึ่งก็ถือว่าเสื้อตัวเนี้ย ผ่านสนามรบ ออกศึกมาเยอะมาก15แมตช์ที่แข่งขันมา ตัวเนี้ยใส่แข่ง เออ เนาะ เราจะเริ่มต้นที่555 555โอเค แค่เนี่ยจะมาบอกแค่นี้แหละเดี๋ยวพี่จะ ลงรูปแล้วก็ทุกคนก็ มาประมูลนะ ถ้าทำบุญแยกต่างหากใช่ไหมคะ เดี๋ยวพี่ งั้นเดี๋ยวพี่ใส่เลขบัญชีพี่ไว้ต่างหากแล้วกัน ถ้าใครจะแยกต่างหาก ได้ แต่ว่าเอาเรื่องประมูลเสื้อก่อนเนาะเดี๋ยววันนี้ รอประมูลเนาะเดี๋ยวพี่จะลงรูปคืนนี้แหละแล้วทุกคนก็ไปประมูลกัน ได้ อยากร่วมทำบุญใช่ไหม จริงๆจริงๆร่วมทำบุญก็ เดี๋ยวพี่ดูก่อนว่าเดี๋ยวจะให้ไปร่วมทำบุญที่เพจไหม น่าจะง่ายกว่าเพราะตอนนี้ คนที่ทำบัญชีพี่คนที่ทำบัญชีเรื่องเงินทำบุญพี่ก็อยู่ที่เพจนี่แหละมันจะได้มีหลักฐานพร้อมกันเลยว่าใครทำมาเท่าไหร่อะไรยังไงมันจะได้รวบรวมจากทางนั้นมา เพราะว่าถ้าส่งมาทางนี้พี่อาจจะดูไม่ละเอียดไงพี่เดี๋ยวพี่ให้คนจัดการให้เนาะ ได้ถ้าใครอยากทำบุญก็ขอขอบคุณด้วยนะคะ นี่นะเริ่มต้น555 บาทนะ เพราะถ้าเราไปซื้อเสื้อในนั้นก็จะเป็นราคาที่600กว่าบาทถ้าพี่จำไม่ผิดแต่ว่าเสื้อเนี้ยเป็นเสื้อที่พี่ใส่แข่งเลย ตัวนี้นะเป็นเสื้อที่พี่ใส่แข่งเลยที่พี่ไปแข่ง vnl ไม่มีข้างหลังไม่มีเดฟซิกแต่ว่ามีลายเซ็นทั้ง6คน อยากให้เก็บไว้เป็นที่ระลึก อย่าลืมนะเดี๋ยวจะไปแล้วนะเดี๋ยวจะโพสเสื้อแล้วนะ ไปประมูลใต้เสื้อได้เลยค่ะถ้าใครสนใจแต่ถ้าใครอยากจะทำบุญเดี๋ยวพี่ขอคุยกับ ฝ่ายแอดมินพี่ละกันว่าส่งไปทางไหนเพราะว่าทุกคนจะได้เก็บหลักฐานเงินทำบุญเพราะ ว่าหลายคนน่ะ แล้วว่าการมีหลักฐานมันทำให้เรามั่นใจมากกว่า ถ้าใครอยากทำบุญเชิญได้เลยนะคะ <laughs> หนูเพิ่งมาใช่ไหมคะก็วันนี้นะคะเราก็จะเปิดประมูลเสื้อเนาะเดี๋ยวพี่จะลงใน IG แล้วไปประมูลใต้นั้นได้เลยนะเริ่มต้นที่555 บาท โอเค555นะคะทุกคนพร้อมแล้วเนาะพร้อมแล้วเนาะพร้อมแล้วเนาะ ไปแล้วนะไปแล้วนะ เงินทุกบาทที่ประมูลนะคะเราจะไปร่วมสร้างโบสถ์กันปีหน้าที่วัดบ้านเกิดพี่เอง เราเห็นมีหลายคนอ่ะมาร่วมทำบุญแล้วด้วยตั้งแต่ตอนที่ซื้อหมวก แบบเห็นแล้วชื่นใจอ่ะมีแต่คนแบบช่วยกันทำบุญแล้วก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ ไปแล้วนะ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 เดี๋ยวไปเจอกันนะคะบ๊ายบายค่ะ